เฮ้ย โอ้ โอ้ ยังโอเค กราบงามๆสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะฮะยินดีต้อนรับ welcome welcome ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง BT Panic ครับ วันนี้เรามาทำอะไรทำอะไรทำอะไรดีทำอะไรดีทำอะไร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  เล่นเกมไง <laughs> ไปกันทุกคน
เฮ้ยมาสิทำมาเร็วเฮ้ย
เอาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะหดจอให้มันเล็กลงหน่อยแล้วกันทุกคนจะได้เห็นหน้าเกมว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ในเกมอะไรเอานะ โอ้โห จอนี่ก็เล็กลงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคถึงมันจะอึดอัดไปหน่อยก็เถอะเอาละครับทุกคนเอาละเอาละเอาละ ตอนนี้เราเข้ามาหน้าเกมกันแล้วทุกคนเห็นไหมเห็นไหมจอเบลเลอร์เลยนี่จอเล็กกระติ๊ดเดียวเอง วันนี้จะทำอะไรดีเล่น challenge อะไรเล่นดีล่ะอืมเออชนะสักร้อยตาไหมเออไม่ถึงอะเอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มี challenge ใช่ไม่มี challenge ใดๆทั้งสิ้นเล่นเกมเอาสนุกเอาความมันสะใจอย่างเดียวไปเล่นกันเลย มาแล้วทุกคนเตรียมพร้อม โอ้ด่านน้ำตกเตรียมนับกันด้วยนะคุณผู้ชมว่าผมชนะกี่รอบ ผมได้ยินเสียงศัตรูอยู่ข้างหน้านี้แหละ แหลก อ่า อ่าฮะ มันได้ทำอะไรอ่ะ แฮ่ เฮ้ย ลืมไปว่าเกมนี้มันตกน้ำไม่ได้ครับถ้าตกน้ำคือตาย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นสไนแน่เลยเมื่อกี้ ช่วยช่วยช่วย โอ้โหสไนแก บังอาจนัก เอาระเบิดไปไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าปาไปก่อน เออเก็บสองวู้ ไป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  ตกน้ำอีก เฮ้ย เฮ้ย เออ headshot โอ้โหแม่ง แม่งดัก เพื่อน นี่ เห็นเว้ย เรียบร้อย เฮ้ย เพื่อนช่วยด้วย โอ้โห
I like that.
รอบสังหาร โว้ย โอ้ เออออมหลัง โอ้เยี่ยม ดุดัน โอ้ย เออเยี่ยม ตัวหนึ่งอยู่ไหน ผมอยู่อีกฝั่งนึง เฮ้ย อยู่ไหนวะ โอ้ยกระสุน อื้อหือสไน เนี่ยแหละ อ๋อ ตายหมด โอ้โห yeah วางระเบิดไปก่อน เฮ้ย โอ้โห นี่ระยะไกลก็โดน I wins That's good โอเคคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมเรามาแล้ว เฮ้ย มันอยู่ด้านหลัง ไม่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  เออ กล้องมันอาจจะทึบๆไปหน่อยนะครับเพราะกล้องกาก เฮ้ยนิดเดียว เออเยี่ยม เยี่ยม เก่งอ่ะทำยังไงได้ มันให้เก็บเหรียญเหรอ โอ้ยโอ้ย เออ ให้ตายสิ มันไม่เห็น วู้ เอาถามจริง Yeah วู้ฮู้ เออโห อยู่ไหนวะ ไม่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  เยี่ยม โลภมาก challenge ห้ามตายครับ ห้ามตายสี่สิบวิต่อจากนี้ห้ามตาย มีแต่พวกมันต้องตาย เฮ้ย ไม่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 ยังไม่อยากตายไม่ยังไม่อยากตาย เออ ดูกันทุกคนว่าผมจะตายไหม สามสองหนึ่ง เยี่ยม ไม่ตาย
ที่หนึ่งอะ
เว้ย ไม่เกยขึ้นหัวเลย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย